สบายดีพ so you know. so uhm. ี่น้องสบายดีพี่น้ากายว่าถ้าเราสวยหนาเ้าพี่น้องเราขอถอดผ้าใลายเขาจ่อยไปปลุกยืนนอนพูดอยู่บน้อนพี่น้อาเอาย้อยปวดตึนสวยไม่เอาสินั่งเอานั่งบมเอาไย้ปวดตึนสวยโอ้ยนั่นนะอากาศเย็นพี่น้องมาเตะสาวเจ้าตื่นด็กโมงยังมาสาวเนี่ยโอ้เถียงคืนพี่น้องเอ้ยมาเห็ดกินใส่หัวหนาอ๋อ Ừ. À, không, bởi mà đi vào tặng cái này rồi Thấy không? Ừ, à, bây giờ mình phải rồi Ừ, ừ. ừ. cả nào thì nói mình cả Nói cờ. Ừ. Chắc ông sai. Ừ? Chắc ông xa Chắc lẽ không Vâng, không xa, này. Chứ xa bài... Ừ. Bài không mà Chứ sao, bây giờ mà Cứ thế nào có phục tế sợ chồng à nhà, nhà nhà? Thì nhà đang แม่แนาพี่น้าก่ใจยงแม่สดีพี่น้องสมองสุบอนตเป็ดปุ้งตหูเออปุเป็ดนาเนาะ ตกใจพี่นนอกไอ้เ yeah, ป <c oughs> <No. S 1> <c oughs> ็นปุกไก่ออสิเยอเถอะเยอะอบปทีนงตกใจไปเลยน้อยผมคุ้มหัวเนอะตื่นทำแม่ะอะไรแย่หนอบ่วะอีเมสั่จอยมาหาบลาสิมาเห็ดเรียกจอยอีเมกับอย่ไอไก่กับโยูฝังกินได้ก็ใช้ม่วานสน้องหง

ลงไปหนึ่งขัอเจ้าว่าเมื่อนนี้ผมก่นเด้อน้ากพดตเห็นยังบงได้ิมไปชิมให้แน่ิมเลยจับเพชประจนสาใโยกข้ายกออกมาให้แน่้างข้างในนนน้อง่น้้้งน้งน้งน้า้างใ

มุสคอสงมสคอนสัจ้องนคนผพื้นมันจะได้เป็นซีมน้ำหนาซีมอะซีมน้ำหนาแซ่ยย้ยยังบ้านได้ซีมเลยเห็ดแบบเห็ดตัวนี้แล้วไปเห็ดจามขอบุญฟีมืองยาเจ้าแซ่ยมีแล้ว แซ่บอยู่ข้าเซ็่ยังบมาดิเล่นะฮะปุ้งยังหมาเล่เออถ้าเดี๋ยวอัดเดี๋ยวข้าบอได้อัดย่างหมาดัยงเฮ้ยจอยแจมนี้ตัวอาอยู่นี่บ่เอ้าเสียงถ้าจอยบันอ้าตัว

ต้องกนในมูคราไปกับ่ส <sus> um ่งัไ <sing> ค <jamais> ุณนัมมาทาฏะเรากินได้บ่เรีงหนาบัวมันอ่นอ้ามวากัมามากมือแลัย่างเต๋อเรจะซีกับอรมังทีมกับอะไรมั่วนี่ดอกขาเจ้ายาพรเราสักยาล้กหนาที่ น้ลดลีนีนี่คิดว่าได้เห็น้ต้ขายหนัาทุกขายบกเลิงตุกเคียวเหอวันไปทักยาพอกันเยออยู่บัักสองวันเขา่อาไคนตอนนั้นเราเมาแพ้เยอะจนเราสามแบอแบบรลางนักป่ะมันอีกตู้สามร่างกันวบากเม้าเหงจนมันหนังกันฟิงไฟมาน้เรานอนลงแล้วเออข้าวเมื่อครับแล้วเมื่อเราสิบอกจะเช่าวเมื่อก่อนอคุณแม่ตามรางข้นไปอื Hoa mga lạc biên a bước lèo biên an. Ta lâu là, là mau hèn <laughs> <distant>. <laughs> <area. Để. cười> <laughs> <laughs> ไยุบ่านยุนมมเกีงน้มมดไปสิดเยไ่มีไปไปกินหยวดนำี่นอ่อนไอ้ายทางลายอมดีมาักขมใ่ในเด้นหักใส่แล้ว โนนาวามเน่ยบ่มแห้งสวยหนาพอแล้วจัดถือยังนอนแห้งอับถือไผใส่แตะบ้งไผ่ปุ้งหม่ออันนี้มมาถึงหมอหนอหนุ่งม้สองข้ามข้าตอนข้าวหม้ออนนโอยยังชิบเอาอะไรกันจ้าอาน้ำสันนเอ้ยกระปิ่งเนี่ยใส่กปิ่งน้าอาบ่บ่อาบน้ำแน่นั่นบ่อาบน้ำแน่นอ่างเด้ต้องปิ่งน้าอ้า อันนี้คนหนึ่งว่าคนแม่ขับมาบ่าเออชัดใจแล้วเพื่อนต้อดัดห้าใส่แคลจะเราห่างนะฉันเออเฮ้ยกินผ้ากินซีถักมาเนาะเขาใจคือบปถักดัดฟันเพื่อนว่ะฉันเจ็บพี่น้อยอยานเจ็บยัดยัดใส่อยู่ว่าเออเห็นคนใส่เครื่องงามหมดนะเออเห็นคนใส่แบบงาม

รถก็ส่งยังกันนะผมไม่เห็นนะที่บอกว่าแหลน่นะไม่ส่งยังอันนะส่งยังเข้าพี่ซีเออประายรถขาดนะประคายรถอ่าออพี่ซีเห็นอย่างปรายแล้ว มัยนยังไข่<ค>ปุ้งไข่ไปุ้งเนี่นสิคายว่าไหมคายไข่ลูกไข่ลูกเวนไข่พอให้แม่ค่ะไข่ลูกกันเนีอาออกว่านอะ๊าดมนี่ร้อยะว่าาดเอ,อาออกก่อน้ยวอุนแล้ใหนลูกสิ่ต <c oughs> ิ <c oughs> กาบไข่แล้วกน้างไยสบายใจติดไว้ัมันดรปกว่านะกระด้างห้อห้าใส่ลนใส่มัน้อลูดขับเป็นยังติดไว้บ้ตบเบิดกระบองอีกเอนั่งว่ากาบไข่ใส่มันลินนจังไฟติดไว้พี่น้อยติดไว้พี่น้องสบายกลัวอยอะ่ากบองอีกเงี้ยบ่แม่ นั่นมันรีนให้หม่ยได้ที่ห้าทายออกจากหล่นะว่ากูเสอมากอันน้นอยูเอาก้าวก็สร้างนี่หยอดนี่ต้องเพื่อนเพื่อเห็นอยู่นะอยู่อยู่ก่อามาถือไฟห่อนดินอาจากจักก้าวห่อนดิ Nhưng mà sao tụi lại đấy vô Tại không bỏ áp không vậy này Khá là nào nào vậy này Ôi sợ sợ nào như ít mà hả mà cầm vào nà Ừ Nào cứ gỏ hả mà nào Sửa khỏi lội Thật sợ nó mà lên áo khu mưu Như thế Nhưng mà lên ào, áo ảm luôn Nhưng mà lên áo dữ ảm cả ảm cua ảm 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 cua ảm ảm ảm

Phí mình bảo xin nói Cái xẹp chẳng nữa mà Ừ, phải hưởng rồi xe Bố, bố xe đọc một lên Một tiệu cho bếp đây Rồi, xiên, xiên Xiên, xiên mét liệu แม็กน่อยมาแต่เก็บผมหน่อยเออดเก็บผมอ่ะนเก็บพักต่าฮ่าฮ่าทักเกาะนี่ก็ไม่รับไปนี่ฮะทักเกาะไม่ใช่ไม่ไปเก็บเลยนะขาทูมทักกาะกาะน้ำบอก จะแช่จะงอป่ะช <First S 1> <this> ิปมันยู่บอาน่ไปหลายไปซื้อปลาละอีจ้างดอกไม่ไปซื้อปลาผิดจ้างดอกหาลอยยี่บคลิปหนึ่งกะทมบมาพักควรเนาพม่น้องเนาะกะ ฝากไล์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเดอ้อพี่น้องเดอ้อจย่างไรกข็ขอบคุณขอบคุณในลายเนาะขอบคุณมากคุณเนาะบอกว่าสี่คนที่อยู่เก่าเนาะเรือคนเขามาใหม่เนาะพี่น้องไก่ขอบคุณในลายเด้อหอยทุกทยกานเนาะสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยเงินทองเด้อที่สำคัญกับดูแลสุขภาพเดอ้อพี่น้องเด้อตอน,นกะอากาศกะเปลี่ยนไปลายเนาะแบบเยี่ยวห่อนเยี่ยวหนาวบางคนกะปรับอุณหภูมิทันปรนปับตัวทนนันเนาะพี่น้อง กหักซาละของให้พี่น้องเด้อหักละขลบร์เสมอตุงอัลสุบอนบัวชิวทางได้ก็ตามเนาะพี่น้องอยู่ประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะการดูแลเจ้าของนั่เด้อพี่น้องหักละขลบร์เสมอตุงอัลสุบอนไปพอกันคิดหนานเด้อพี่น้องผมมุนขอบคุณลายครับ